สบายดีพี่น้องสุขูสุคนสุหมองสุบอนที่ติดตามหับส้มส่องสนีป่าพี่น้องมื้อนี้มาหาเขียดกับเถาแม่ กับน้องนัดพี่พี่น้องน้องนัดเป็นมือกล่องให้ช่องซาสนีเนาะว่าเขาจะได้เขียดบ่พี่น้องมาเบิ่งมาลุ้นน้ำกันเนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอนเด้
สบายดีพี่น้องเอ้ย
อ
กำลังหามาหาขุดเขียด
เขียดข้าม
สบายดีสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อที่ติดตามส่องสนี
โอ้ย
พี่น้องได้อีกแล้วพี่น้อง
ป่าบอย่าลืมติดตามส่องน้องนัดน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ส่องน้องนัดน้ำเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อพี่น้องมาหาเขียดน้ำกันพี่น้องเอ้ยอยู่ห้วยอยู่ห้องพี่ละพี่น้อง อยู่ห้วยพี่ก็ใกล้บ้านเติบพี่น้องเอ้ย เท่าแม่เท่าแม่ก็มาน้ำ อยากมาน้ำเท่าแม่ก็ได้
มานำกันสามคนเนาะพี่น้อง
มากันสามคนพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ก็ค่ำนั่นแหละพี่น้อง
ตอนนี้ก็
ทำแล้วก็ยังข้ามมา
ยามค่ำๆแรงๆพี่น้องเอ้ย
ทำก็ยัง
บ่มาจังได้บ่มีแนวกิน
โอ้ยโหเป็นกันเลย
จักสิอยู่จักสิกินแนวใด
มีแนวคิดเนาะ
เฮ้ยพี่น้อง
คุดเถอะไปเลยท่าแม่นะ
โอ้ย มันถึงได้แล้วนะ
โอ้
ใช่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 
โอ้ยสิคุบก็คุบบ่ได้ดอกเนาะ ถ้าแม่ก็ไล่เขียดกับบ่ท่าน
นี่ เหิบพี่เหิบพี่
โอเคเลย
เหิบพี่
ข้าวสวย มาพี่
นี่นี่เหิบตัวนี้ร้อย
ถ้าแม่คุดเถอะ
ไปแล้ว
นี่นี่นี่โอ้ยขุดบ่ได้แล้ว
โอเคเลย พี่น้องได้อีก
บ่ได้
คุดบ่ได้แล้วมือเพิ่นง่อย
แล้ว ได้อีกแล้วน้อง
ขนาดจับเขียดยังมีแต่รุดแต่ปล่อย
นี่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 เหิบนี่
ไม่ใช่โหดไม่ใช่แม่
นี่นี่นี่
มาสนิทสิพูด
นี่เหิบตัวนี้นี่โอ้ย
โอเคเลย
นี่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 โอ้ย บ่มีมือขุดพี่น้องเอ้ย
พี่น้องได้อีกเลย
ได้อีกแล้วพี่น้อง
มานพี่น้องเมื่อนี่
มานมานพี่น้องเอ้ย
นี่มาน
จังหน่อยปฏิโคมกระตาซะเนาะ
มานมาน
<laughs> คมกระตากความแหงบ่ได้ได้ในแหงคำแล้วนี่
แม่นดิ เอาออกเลย
คือว่าอยู่ให้หน้าฮะยังแจ้งแจ้งนะบัดลงมาห่วยแล้วว่า
มืดแล้วเนาะ
มืดพี่น้องเอ้ย เริ่มมืดแล้ว
โอ๊ ยทางไหนล่ะ เห็นบ่
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเอาไปไปเลยแม่
โอ้ยโอ้ ฮะ
พี่น้องได้แล้ว
ก้อนข่าวเลย
เขาเขาสวยเขาสวยมาพี่
แต่เมื่อเงาะไหลพี่น้องเลย
ถ้าแม่ไล่เขียดพี่น้อง มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อีสวย สวยไม่ได้อะไรเลย
เขาสวยนี่บอกมานะเขาสวยนี่บอกหาขุบเขียดเขาสวย ขุบเลยไหมเออ
ใช่ละโอ้ กูกับกูไปต้องเป่า
พี่น้องได้อีกแล้ว
กูไปต้องเป่าพี่น้องโอ้ยเขียดข้าข้ามเขามาดีอยู่ในนี่บ่
จะออกมาแต่ใจเนาะแม่
มาแต่สายแล้ว
พี่น้องมาอีกแล้ว
มันมันมันอืม
มาโอ้ยน้ำก็มาจ่องไว้พี่น้องเอ้ย
มันอีกแล้ว
มาแม่สิตีน้ำมาใหายเบิ้งแม่สิตีน้ำมาใหายก่อน อืม โอ้ย โอ้ย โอ้เหอะตื่นก็ไปตามมือได้เลย
จะมีบ่แม่
เที่ยงก็เที่ยง
ที่เป็นว่าดินแตกนะพี่น้องเอิ้นว่าเหือบ ดินแตกเหือบแล้วก็เขียดก็จะเข้าไปส้นพี่น้องเอ้ย
โอ้ยซับมันซับ
<laughs> แต่นี่คือมานแท้ มันมานเนาะ
มานี่แหละพี่น้อง
บ่มี
ถ้าแม่บ่มา
พุดปลาโลดแถวน่ะ
นี่ก็สิพูดตั้งตะลุม
โอ้ย
ถ้าแม่เมื่อยแล้วถ้าแม่นี่ย่างมาแต่เฮือนกับ พอแห้งเพื่อจะหอดหวยเพื่อจะย่างกลับเมื่อยอีก
ใกล้กันเนาะ
ปั้นเพื่ออยากมาคนเดียวโว้ยยันเป็นลมอยู่เป็นลมอยู่แถวอันหวยนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ใกล้บ้านอยู่เลย
ไปบ่ว่านี่ก็ไปหากิโตกิซี่กะ
แถวนี้ตะกี้น่ะแม่มาเอาเฮ็ดปวก
จนมืดจนมืดจนค่ำจนไปเอิ้นหาน้ำหาอุ้ยพูดออกไป คันไปคนเดียวก็ไปพิลึกพิโล ตะกี้ก็เคยมาแล้วมาคนเดียวตอนนี้ก็ บอกคือเก่าเลยเฮ้ยเฒ่าแก่ลงกว่าเก่าเลย
เล่เด้อเหอะตัวนี้นี่ผู้ตะฟังตัวละไปผู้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 เนาะ
แถมบ่คอยอยู่ดีอยู่แห่งกับมือง่อยอยู่ มันมัน นั่งเคี่ยวหมากอีกแล้วบัดนี้
พี่น้องได้อีกแล้วพี่น้อง น้อง
อืมคือมานแต่สนี่นะ
นี่มาเด้อ
เก่าสนี่ พี่น้องเอ้ย
แต่เก่าสนี่ไปหายังน่ะช่วย
นี่พี่น้อง
แต่เก่าสนี่สิปะหาขึ้นกกไม้กกตอกได้สนี่
<laughs>
สนี่แต่เก่านะ ปะหาขึ้นกี่ซี่แต่เก่านะส
ไปหาขึ้นขี้ซี่
ไปหาขี้ซี่ได้พี่น้อง
นี่นะ
ไปหาขึ้นต้นขี้ซี่แล้วพี่น้องบ่ได้อยู่ได้เศร้าเลยพี่น้องเอ้ยคันบ่หากับ บ่ได้ใส่ได้จ่ายบ่ได้ซื้อเป็นปลาแดกแป้งนัวว่าซั่นซะพี่น้องบ่ได้ซื้อมาพริกผักพาย
จักมือสักวัน จักจักมือสิพาเพิ่นปะหาขึ้นกกกี่ซี่ก่อน
ถ้าสีไปถึงซี่เนาะ
มันเถื่อกะมืออื่นนี่ก็บ่ฮู้จักคือมือใด
โอ้โห ทำแม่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  แม่แม่แม่เอาได้ไหม
ไหน
นั่นน่ะ พี่น้องมาอีกแล้วพี่น้อง
มานี่แหละพี่น้องเอ้ย ขุดไงไปตามห้วยตามห้องพี่น้องเอ้ย ชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮา
ให้กูงอกเบิ่งนะ
ไปทั้งนั้นแหละ
งามนะกูบอกแล้วงาม
น้ำตามห้วยพี่น้องเอ้ยเขียดต้นตุ้มลงไป
งามก็สิแล้บ่แล้ว
สีแห้งสีแรงคือว่าแล้ว
ได้อีกแล้วพี่น้อง
มานี่แหละพี่น้อง
ได้อีกแล้ว
มันก็ได้ดูแค่เดียวนี่แม่เกลียดอยู่ว่าว่าแม่เอาก้อนกินดินมาใส่แบกบ่
<laughs>
ก็แม่แหละเขียด
น้องนัดเป็นตากล้องให้สนีป่า
เบิ่งกางเกงใส่นี่ก็คือ
ตอนนี้ยังง่ายง่ายเหอะพี่น้องเอ้ย
ง่ายเหอะปะสัน
เฮ้อ ตอนนี้ง่ายเหอะอยู่พี่น้องเอ้ย ใจเบิดละบอก
คุณแม่เฮ้ยเฮ้ยกระทุนคือป้าคุณเยอะจังเกิน
แม่น
ใช่ก็มีไว้ละเหอะไงร้อย ทีนี้ นี่ทั้ง
เออ เอาตัวนี้ก่อนแม่
สามสิงัดงัดเขียดพี่น้องเอ้ยมางัดเขียดน้ำสนีเด้อพี่น้อง
งัดงัดงัด งัดงัดงัด
งัดงัดตังงัด
งัด
<laughs> งัดเขียดน้ำสนีเด้อพี่น้อง
เขาทำได้เหรอ
มานี่ละบ่
ค่ะ
ข้าวสวยนี่ก็เก่งเด้อ
เก่งตรงไหนคะ
อันนี้ ซื้อข้าวสวย
เก่งบ่ได้เสียจักโตมบ่
<laughs> เก่งมาแล่นแล่นมาน้ำพระเจ้าเพื่อสิฮอดฮอดหวยนี่แหละ เขาลงมาลงมา ถ้าแม่ก็คุยพี่น้องเอ้ย แคมแคมน้ำ
ไม่เห็นมีเลย
ควายปันควายหอยแล้วเนาะแม่
อืม
ควายหอย อันนี้ควายเขียดเด้อพี่น้อง ควายเขียดเมื่อแกงใส่ใบผักพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเขียดน้อยพี่น้อง กลางคืนก็เยื่องพี่น้องเอ้ย แต่ข้ามาเยื่องเนี่ยเฮาสิถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่มัน สิแจ้งบ่เนาะ
ได้อีกแล้วพี่น้อง
คือได้ดูแท้คือมานแท้สนี่นี่
หลุดมือพี่น้อง
<laughs>
หลุดมือไป
ตอนนี้ก็เวลาก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยตาเว้นก็สิตกดินแล้วเฮาก็สิ ได้เมื่อเลยแหละพี่น้องเอ้ย สิได้เมื่อเฮ็ด
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
อยู่เฮ็ดกินเฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายกินสู่ถ้าพ่ออยู่เฮือนแหละพี่น้อง
นี่พี่น้อง
อืม มานมานมานแสดงว่ามื้อนี้เจ้าบ่ช่วยแต่เก่าเจ้ามาหาเขียดนี่บ่ได้เลย
ยังบ่ได้มาหาจักเทื่อในบ้าน
หาเขียดก็บ่ได้หา หาขุดกับปูก็บ่ได้
อยู่ใต้ตรงหน้ามันบ่มีพี่น้องเลย
แม่นทงหน้าน่ะบ่มีอะไรพี่น้องเอ้ยปีนี้ป้า
ถ้าลงน้องห่วยนะพอได้
ปีนี้ต่างปีกายเด้อพี่น้องเด้อปีที่แล้วนี่ยังว่าควาย กบหู้กบหู้กระปูหู้เขียดเนาะลายปีนี้บ่มีเลยพี่น้องหายาก บ้านเฮาบ่มีเลย
แม่นพี่น้อง
นอกจากอยู่แถวห้วยนี่แหละพี่น้อง เป็นห้วยเป็นห้องพี่น้องเอ้ย
พอมืดฮะลงมาห่วย
ห้วยบ่ใหญ่ เป็นห้วย ห้วยน้องคลองบึง น่าใช้ได้หลายเติบบ่
แล้วพี่น้อง สิเต้นขับปากซะนี่
กินเขียดยิบหรือบ่
สนี่สิกินเขียดดิบเลยเลยพี่น้อง
เขียนสิเต้นขับปากของซะนี่
โอ้หลายเติบแล้วพี่น้องเบิ่งเบิ่งสิจกให้พี่น้องเบิ่ง
ยกมาแม่
หลายเติบพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในของมันมันมืดเนาะ
มันมืดแม่น
แมน
ไป
ไปป้าพี่น้องเมื่อน้ำกันพี่น้องเอ้ย
เนี่ยง่าของไปทางไหน
งาของเห็นพี่น้อง ฮะ
ไหนโจ๊กของใด
แม่ลูกมึงดูเจ้านะ อยู่นี่พี่น้อง
ตายตายตาย อุ้ย
เขาสิไปเก็บบักกอก
ไปเก็บมากอกต่อพี่น้องเอ้ยไปเมื่อน้ำกันพี่น้องมากอกกระทั่งเมื่อพอแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่นนะ
ทางเมื่อพอแล้วเมื่อแล้วพี่น้อง
ข้าวแม่เป็นว่าหนาข้าไป
ได้พออยู่พอกินพี่น้องเอ้ย
แม่ฉันอยู่หาเลย
คือสิพอแกงอยู่ดอก มือใหม่สิมาหาให้พี่น้องเบิ่งใหม่อีกหากบหาเขียด
แม่น
นี่นี่เลยชีวิตบ้านนอกพี่น้องเอ้ย
มามาลงมามา
มีแต่อยู่ตามทงไห่ทงหน้าคือเก่าอะไรพี่น้อง
เธอนี่
พี่น้องก็อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เลาะในเมืองกับพี่น้อง
แรง
คันว่าเฮาสิไปเลาะในเมืองก็เฮาก็บ่มีเงินจักจะไปซื้อหยังพี่น้องเอ้ย
แรง
เฮาก็เลยอยู่แถวนี่แหละแถวโคกแถวป่าแถวไร่นาแถวห้วยนี่แหละให้พี่น้องเบิ่ง ห้วยน้องคลองบึงนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ขอช่วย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 เมื่อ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 ขอช่วยเมื่อเมื่อ
มานำข้าวสวยไปจักมื้อนี่ข้าวสวยมานำ
แรกเลยมาสั่น แม่ไม่ใช่ว่าต้นกอกกันนะ
คือไก่แท้ต้นกอก
เอ้ยอยู่ไหนหน้านะ เออ สิผ่านได้อีกจังยอดเฮือนได้พี่น้อง
แม่นผ่านให้หน้าแล้วก็เข้าป่าอีกรอบหนึ่งแล้วก็ เลาะทงหน้าอีกรอบหนึ่งก็จังฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ยฮอดบ้าน
แม่นแม่น
บ่ได้แม่นของคอยพี่น้องใกล้เติบ
แม่นใกล้เติบได้พี่น้อง ลองคิดเอา
ฮอดต้นมากอกแล้วพี่น้องเอามากอกเมื่อเห็ดแจ่วพี่น้องเอ้ยได้เห็นบ่พี่น้อง มากอกกับบริดกเราพี่น้องเอาต้นนั่นแต้นเทิงๆนะพี่น้องเอ้ย เอาไปอีกต้นหนึ่งบ่ ยังบ่ฮอดพี่น้องผู้แหละผู้เป็นหง่าสร้างล้างผู้แหละพี่น้องที่พี่น้องเห็นนั่นแหละ ซึ่งถ้าแม่ไปนะพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งน้ำกันว่าสิได้อีกบ่พี่น้องถ้าแม่คือพาเลาะใช้มือนี่เมื่อยเมื่อยเลยแล้วนี่ถ้าแม่เอ้ย อู้ เมื่อยแล้วพอสิย่างฮอดเทือนอีก ฮอดแล้วพี่น้องฮอดต้นกอกแล้วพี่น้องเอ้ย ต้นกอกก็เป็นจังซี่เลยพี่น้อง บ่มีใบแล้วพี่น้องเอ้ยหล่นแล้วหาเก็บมากอกก็ติ มากอกเมื่อเห็ดแจ่ว เห็ดแจ่วกินกับปิ้งเขียด
บ่มีบ่มี บ่มีพี่น้องเอ้ย ปั๊บพอ นี่ตอนน่ะ ไม่ใช่
ถ้าแม่ได้เลย
ไปสองหน่วยใช่กูบ่มา
สองในสายสาม <laughs> สามหน่วยมากอก
สามหน่วย เมื่อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนี่ในเด้อพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งบัสกุสุคนสุหมองสุบอนสบายดีพี่น้อง